เพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสงหรือ Blue Day เป็นเพลงที่พระราชนิพนธ์ขณะเสด็จประทับแรมบนภูเขาในเมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาได้โปรดเกล้าพระราชทานให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ ทรงประพันธ์คำร้องภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพลงพระราชนิพนธ์ Blue Day นี้ได้โปรดเกล้าพระราชทานให้ Michel Thot Production นำออกบรรเลงที่มหานครนิวยอร์กกับเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนด้วย ไปดูตัวโน้ตต่อนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสงหรือ Blue Day เป็นเพลงอยู่ในคีย์ D minor นะครับก็ใช้ความเร็วสัก 92 นะครับก็เป็นจะเล่นตรงๆเล่น straight ไม่ต้องเป็นแบบสวิงนะฮะ แล้วก็ intro เราสร้างขึ้นมา 4 ห้องนะครับมือขวาเป็นการใช้ประสานของตัวเมโลดี้จะเป็นคู่ 6 นะครับ แล้วก็มือซ้าย เป็นตัวประสานซ้อนกับทางมือขวาตัวต่ำอีกทีจาก D เป็น F เป็นคู่ 3 นะครับได้คู่ 3 ก็ฟังนิ่มนวลหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น D กับ G คู่ 4 และ A กับ F เป็นคู่ 6 นะครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนมือขวาเป็นเมโลดี้เป็นประสานคู่ 4 แล้วมือซ้ายเป็นตัว support เป็นตัวประสานคู่ 7 คู่ 7 คู่ 7 หมดเลยนะครับเพราะ เป็นลักษณะคู่ 7 ของคอร์ดนะครับ แล้วก็มา E minor 7 flat 5 ก็เป็นคอร์ด 2 ของ minor ที่อยู่ในสเกล harmonic minor นะครับของ D harmonic minor นะครับแล้วตรงนี้ใช้สเกล D harmonic minor เป็นลายเบสวิ่งลงมานะครับแล้วมือขวาใช้ 1 7 ตรงนี้นะครับ แล้วเมโลดี้เข้าที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช้เบสตัวส่งไปหาท่อนที่ 1 หรือท่อน A เนี่ยนะครับ ก็เทคนิคการใช้ก็คือใช้ลักษณะของ การใช้เล่น stride นะครับโดยคอร์ดของในเพลงก็จะเป็นคอร์ด1คอร์ด4คอร์ด5ทาง minor ส่วนใหญ่ก็เป็น A7 flat 9 นะครับ ในท่อนธรรมดาก็มี3คอร์ดเนี่ยคอร์ด1คอร์ด4คอร์ด5ก็เป็นทางทั่วไปนะครับท่อน B เหมือนกันคอร์ด5คอร์ด1คอร์ด5คอร์ด4นะครับ คอร์ด5คอร์ด4คอร์ด5คอร์ด5คอร์ด4คอร์ด1มี3คอร์ด พอในท่อนแยกในท่อนฮุกก็มีคอร์ด4แล้วตรงนี้เป็น secondary dominant ก็คือ D7 นะครับจะมีตัว F sharp เพิ่มมานะครับ ก็ไปส่งหา G minor ก็กลับมาเริ่มคอร์ด4คอร์ด5คอร์ด1คอร์ด4คอร์ด4คอร์ด5คอร์ด4คอร์ด5แล้วก็เริ่มท่อน D ก็เหมือนท่อน A กับ B ก็คือใช้ 3 คอร์ดเดิมว่าคอร์ด5คอร์ด1คอร์ด5คอร์ด4นะครับ โดยเทคนิคการเล่นตอนในท่อน A เราใช้เล่นเป็น stride นะครับ แล้วก็ D ไม่ใช่คอร์ดพลิกกลับครั้งที่ 1 G minor พลิกกลับครั้งที่ 3 A7 flat 9 ก็พลิกกลับครั้งที่ 3 flat 9 คือตัว B flat นะครับ ก็ใช้ position 3 1 3 3 นะครับ ก็เล่นเป็น stride ไปใน2ท่อนแรก นะครับ มาท่อนฮุกหรือท่อน 4 ก็จะเป็นการ มีเล่น arpeggio นะครับ ก็เป็น ตัวนี้เป็นตัวเบสส่งไปนะครับ เป็น G ก็ใช้นิ้ว 5 3 1 3 1 3 1 3 เป็นลักษณะนี้หมดนะครับ โดยตัวที่เราใช้เดินของคอร์ดก็ใช้ตัว 1 แล้วตัว 5 แล้วตัว 1 แล้วก็ตัว 5 ตัว 2 ตัว 9 ผ่านนะครับ ให้เสียงมันนิ่มนวลหน่อยลอยๆ แล้วก็ตัว 5 ไปตัวแฟลต3อีกที pattern ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตัว 1 ตัว 5 ตัว 3 นะครับ G minor นะครับ ไอ้ที่เป็นห้องเดียวก็จะเดินมีตัว 9 มาเพิ่มมาอย่างตรง D minor เป็นตัว 1 ตัว 5 ตัว 1 ตัว 5 ตัว 9 แล้วตัว 1 ตัว 3 นะครับ เป็นลายให้มันมีการเคลื่อนตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการใช้ arpeggio ที่ variation ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ G minor เหมือนกันก็ใช้ 1 5 1 5 2 5 3 นะครับ ก็ใช้ตัว 9 เข้ามานะครับภาษานี้ก็ไม่ซับซ้อนมากสำหรับการใช้คอร์ดนะครับ ครับเราฟังเสียงดูนะครับ G minor 7 flat 3 คู่ 4 E minor 7 flat 5 คอร์ด 2 คอร์ด 5 A7 ใช้สเกล D harmonic minor ลงมานะครับ ท่อนแรกเราเล่นเป็น stride นะครับ D minor พลิกกับ 1 G minor 7 พลิกกับ 3 A7 flat 9 พลิกกับครั้งที่ 3 นะครับ ก็มี 3 คอร์ดในท่อนธรรมดา ครับ อาจจะพักนิดหนึ่ง เล่น stride ต่อนะครับท่อนที่ 2 ครับถ้าคนไม่ชินก็ดู จากคีย์บอร์ดข้างล่างสีเขียวเป็นมือขวาสีน้ำตาลเป็นมือซ้ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับตรงนี้เรียกเป็น crescendo คือการสะบัดข้อมือเป็นกริดไล่เสียงตีเราตัวโน้ตขึ้นไปนะครับท่อนแยก ครับไปท่อน arpeggio ผ่านตัว 9 ครับถ้าเป็นห้องเดียวนะครับแต่คอร์ดเดียว pattern ก็ 2 คอร์ดในห้องก็เป็น pattern เดียวนะครับมีเป็นตัว 9 เพิ่มมา มีตัว 9 ตรง A นะครับ อันนี้ใช้ตัว A เป็นตัว 9 ผ่าน วักแล้วกลับมาท่อนปกตินะครับก็เล่น stride เหมือนเดิม ครับลักษณะนี้เป็นลักษณะการเล่นของสไตล์ออกป๊อปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบใน แบบที่ 2 ที่เล่นเป็นแบบลาตินนะครับว่าแต่ลาตินจะยากกว่านิดนึงนะครับในแบบที่ 2 อันนี้ก็เล่นแบบง่ายก่อน สะบัดกับท่อนฮุกเป็น arpeggio นะครับถ้าคอร์ดเดียวก็ pattern ทั้งหมดเต็มชุดเลยแต่ถ้าคอร์ด2ห้องก็ใช้ pattern แค่ชุดเดียวมีตัว 3 ไม่ต้องมีตัว 9 ครับอย่างนี้มีตัว 9มีตัว 9 นี่คือ4จังหวะ เราเพิ่ม ตัว 9 ตัว 3 ให้ลายมันวิ่ง กลับมา stride เหมือนเดิม ครับ ในรูปแบบแรกนี่ก็จะเล่นไม่ยากมากนะครับลองฝึกดูช้าๆนะครับ ตอนจบก็ อาจจะพักสั้นเล่นสั้นแล้วก็เน้นแป๊บ เกรดเสียง เป็นลักษณะนี้นะครับลองฝึกช้าๆดูนะครับมาเปรียบเทียบกับแบบที่2ในโน้ตต่อไปนะครับ ครับทีนี้มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งครับเป็นจังหวะลาตินนะครับในจังหวะที่เรียกว่า begin นะครับ ครับในท่อน intro ก็ใช้เหมือนเวอร์ชันแรกนะครับการใช้ประสานคู่6มือขวาและข้างล่างก็ประสานไหล่กับมือขวาอีกทีนะครับในเพลงก็ใช้อยู่3คอร์ดนะครับ เป็นลักษณะคอร์ด1คอร์ด4คอร์ด5นะครับเพลงนี้มี3คอร์ด นะครับ เรามีท่อนแยกที่มีตรงนี้เป็นคอร์ด D7 เป็น secondary dominant มาแค่นั้นเองที่เหลือก็เป็นคอร์ด3คอร์ดเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าทางมือขวาก็เรียกมี2 part นะครับ part หนึ่งคือเมโลดี้ค้างไว้ และที่เหลือก็กดนิ้วก้อยค้างไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นใช้1 2 3กดเป็นคอร์ดรับอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกันนิ้วก้อย นี่ก็1 3 5นะครับ กดไปแล้วก็ตามคอร์ดแล้วตรงนี้ก็นิ้วก้อยค้างไว้แล้วมือซ้าย1 2 3เป็นกดคอร์ดนะครับ กด เมโลดี้ค้างไว้แล้วก็3นิ้วข้างล่างก็เป็น1 2 4กดคอร์ด A7 flat 9นะครับ ลักษณะนี้นะครับก็เป็นลักษณะไป นะครับแล้วมีตรงนี้นะครับที่ท่อนที่2เนี่ยนิ้วโป้งที่มันยังเหยียดเยอะเพราะตรงนี้ใช้นิ้วก้อยค้างไว้แล้วนิ้วโป้งมี1 2ตัวถ้าเขานิ้วโป้งกดตัว G กับตัว A นะครับใช้นิ้วโป้ง กดนอนให้กดโดน2คีย์ไปเลยนะครับเพราะนิ้วต้องเหยียดมานะครับกดให้ถึง ครับมีลักษณะใช้ลักษณะนี้อยู่2จุดตรงนี้ครับ นะครับเหมือนกัน A7 ก็ใช้นิ้วโป้งกันกด2ตัว G กับ A นะครับ เหมือนกันแล้วตรง D7 ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ใช้นิ้วโป้งกดตัว C กับตัว D ทับไปเลย2ตัวนะครับ เพราะนี้ก็ต้องเหยียดเยอะนิดนึงลักษณะนี้เป็นสไตล์ของจังหวะบาตินที่เราเป็นจังหวะ begin นะครับ แล้วก็ ลองดูคอร์ดนะครับมีตรงนี้เป็น secondary dominant ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับก็คอร์ด1คอร์ด4คอร์ด5ทั้งเพลง นะครับ ก็ทั้งเพลงใช้อยู่4คอร์ด นะครับ ครับลองฟังเสียงดูนะครับในเป็นประสานคู่6นะครับมีลายประสานข้างล่างด้วยนะครับ ลายเพจ เมโลดี้เข้า ครับ สังเกตสีที่มือซ้ายจะมี2 part ครับสีเขียวกับสีชมพูนะครับ อันนี้ก้อยค้างไว้แล้วก็โยน นิ้วก้อยค้างไว้เล่นคอร์ด รับ ใช้นิ้วโป้งกด2ตัวนะครับ เหมือนกันนิ้วโป้งกดตัว G กับตัว A แล้วก็นิ้วชี้รับ นิ้วโป้งกดตัว G กับ A เช่นเดียวกัน ตรงนี้ได้สะบัด Arpeggio ขึ้นไป นะครับ เป็น arpeggio ลงมาครับ นิ้วโป้งกด2ตัวนะครับ G A ครับแล้วต่อไปตรงนี้กรีดเป็นสะบัดเสียงขึ้นไปสะบัดข้อมือขึ้นไปนะครับ นิ้วโป้งกด2ตัวเป็นไงตรง D7 เนี่ยนะครับนิ้วโป้งกด C กับ D นิ้วก้อยค้างไว้นะครับแล้วก็มือซ้ายกดมือขวาโทษที Arpeggio ลงมาฟรีเข้ามาแล้วก็เบสตรงนี้รับ เป็นสเกลอยู่ใน D harmonic minor นะครับ ใช้นิ้วโป้งกดตัว G กับ A 2ตัวนะครับ เหมือนกัน G กับ A มันจบ ครับตรงนี้สั้นปั๊บหยุด แล้วสะบัดเข้ามือขึ้นมากรีด ครับ ก็เป็น octave จากต่ำสูงแล้วก็3 octave ขยับขึ้นไปนะครับ เราฝึกช้าๆก่อนลองดูนะครับ ครับสำหรับตอนนี้คงฝากเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้ามีความสุขกับเพลงพระราชนิพนธ์นะครับมีโอกาสแล้วก็จะมาคุยกันต่อนะครับในเพลงลำดับต่อไปนะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นเปียโนนะครับก็มีความสุขทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีทุกท่านครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ